สวัสดีครับ ช่องR kou.11 ช่างนอกบ้านนะครับ วันนี้มาดูสวนส้มนะครับ เนี่ยปลูกที่บ้านนอกบ้านเราเองนะครับ นี่ผู้ใหญ่มาดูด้วยครับ ผู้ใหญ่ใจ
แล้วทำไมไม่ผลมันตกหัวนั่น ผมหูแล้วผมหูกันเลยประเดี๋ยวนี้ลง แต่ผมมาเบิ่งสมมาเบิ่งบ่คุณยางไปทางในคุณเลยเขาไปกินทางในคุณ มันมีอะไรกิน ไปเลยไปส้มเลยให้กินเลยกินเลยตามสบายเลย ดูไปนู่นเดินไปเรื่อย
อ้าว
มันอะไรมันจะขึ้นไหม ขึ้นบ่ ไล่ตัวดีบอกเอาไล่เอาเลยครับ รถเป็นยังไง คนไหนมาก็ถ่ายแบบว่าโฆษณาให้ผมตลอดเลย ทุกคนเลยไหนมา นู่นเดินไปเรื่อยเดินไปเรื่อย เดินดูไปเรื่อยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทุกคนเอากำลังใจมาให้ตลอดเลย นี่มีปุ๋ยดีมาอีก ดูซื้อเรา
เดี๋ยวกำลังเดินเข้าไปในสวนนะครับ สวนส้ม หวานไหม หวานไหม
เดินไปเลยครับเดินไปเลยก็ชิม
วันอะไรยังไม่ได้กินเลย
เอา
ดูว่าเป็นยังไง
ชิมดูหวานไหม
นายกของชน
เขาบอก
มานี่ก่อนนะ เดิน นี่เจ้าของสวนต้องคุยด้วยดิ
ไหนคุยของสวนไล่สดบอก
ไล่สดไล่สด
ไล่สดก็ต้องไล่เอาตัวนี้มันยังลูกยังไม่หมดดีเหรอยังมันนี่ไปเรื่อยไปเรื่อยเดินไปเรื่อยดิ
โอ้โห
เดี๋ยวนะ สวยไหม
อืม
สวย
สวยเนาะ มันไม่สวยเลยผมว่าอย่างนี้นะไม่ค่อยสวยเลย
เป็นอะไรยังไม่สวย
ถ้า จะเอาจริงมันต้องอยู่ในต้นอย่างนี้
มันก็ไปเอาเป้มายัง
โอ้ยพี่ไส้ มันต้องซื้อเครื่องยามแล้วหาเลยนี่ เดินไปตรงนี้เลยนี่ อยู่คอกวัวเนี่ยมันตรงไว้แล้ว นี่มาดูตรงนี้นี่ว่าเป็นยังไงแล้วก็เดินรอบต้นมานี่มานี่ มันจะได้ดูว่า สดสดร้อนๆเป็นยังไง โน่ มันน่าดูแต่ไม่ใช่ว่าเก็บลูกนั้นลูกนั้นเก็บไปไม่รู้จะเอาไปจากตรงไหนมานี่ แต่ว่าตรงนี้มันดีกว่านี่ผมว่ามาดูในต้นมันเลยอย่างนี้มันดีกว่าเนาะ
อือฮึ
หัวหน้าหัวหน้า
ไล่สดอย่างนี้ได้ยินเสียงผมไหมนี่
ได้
<laughs>
เจ้าของสวนพูดอย่างนี้เลยได้เสียงดังหน่อยนะ
ยินหรือเปล่าอ่ะ
เอายังไงอีกล่ะเอาแบบผมทำไหม วางสั้นบอก <laughs> โอ้ย ท่านเก่งกว่าผมอีกก็ไม่ใช่อะไรเลย
ลูกใหญ่
รุ่นนี้มันก็ได้อยู่รุ่นนี้คือมีอีกก็รุ่น รุ่นแตกดอกก็มีอีกนะนี่ รุ่นแตกดอกดีรุ่นนี้นี่ก่อนแตกดอกไปนี้ก่อนแล้ว มันมีมากมีน้อยผมที่ผมว่าเลย มีรุ่นมากรุ่นน้อยถังตรงนี้ว่างไปทีเอานี่อะไรตัวเอานี้เลย
น้ำยังนี่
แต่น้ำเปล่า พอใส่
ไม่ใส่ ว่าแค่ใส่ยาเหรอ
บ่เคยใส่ยาโอ้ยใส่ยาเราเนาะอย่าตกทาง
เพราะว่า อย่ากลัวตก เอาน้ำ
เอาน้ำไหลบ่เอาหน่อยๆพอแล้ว เอาเดินมาเรื่อยครับเดินมาเรื่อย ชิมได้เลยเด้อมาสวนแล้วต้องชิมดูว่ามันเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไง
ครับ
ถึงว่าต่อไปเดี๋ยวเกิดไปบ้านคนจะว่าไปสวนแกก็ไม่ได้ชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไง
ครับ
มาถึงสวนก็ต้องชิมด้วย ชิมด้วยทีนี้ ถ้ารสชาติไม่ดีก็บอกว่าไม่ดีหน่อยก็ที่ปรับปรุง ต้มเลยต้มครบเลย ต้มยาเข้าไป ไหนเลย กินที่ไหนเยอะมากที่กินอยู่ แต่คุกก็อยู่หันไปตักไปจุ่มเลยถังใหญ่บ่มีน้ำให้งัวตัวนี้บ่มีเลย น้ำให้วัว
กี่ปีครับเนี่ย
ตัวนี้นี่ปีที่สี่
อ๋อปีที่สี่อ๋อ
ตัวนั้น2 ปี 3 เดือน2 ปี 4 เดือนจะเข้านี่
อ๋อ
แถวหนึ่งไปหูด
นี่เก็บที
นี่อยู่บ้านที่ว่างทางโค้งมากับแม่นี่กันนี่
อ๋อครับ
เก็บบางเดือน พฤษภามิถุนาเนาะหมดไปแล้วเดือนมิถุนา นี่เดือนอะไรตุลาได้เก็บอีกแล้ว เก็บมาเดือนกว่าได้ยังไม่หมด
เดือนหนึ่งนี่เก็บกี่รอบครับเนี่ย เดือนละรอบ
คือ มันเก็บไปเรื่อยครับ มันจะเก็บตัวสุกก่อนตัวแก่ก่อนไปเรื่อยเรื่อยจนกว่าที่จะหมด
อ๋อ อ๋อ
มีหลายรุ่นเลย
รีบมันหมดเลย รีบมันหมดเร็วๆพอที่บำรุงตัวนี้
แม่
ต้องบำรุงตัวนี้ที่นี่ <coughs> ตัวนี้มันจะออกเดือน
ตัวนี้ซุกเก็บหมดแต่ตัวนี้ใหญ่ต่อ
ตัวนี้มันจะออกเดือนมีนาเมษา <coughs> ตัวนี้
อ๋อ
นี่ มีนาเมษาเลย
มันได้ตลอด
อืม
พวกนี้นี่ทางหลังท่านดูดิเอาใกล้ๆตรงนี้เลยนี่ไล่ตัวนี้เอาใกล้ๆก็ได้ นี่ในเจ้าของยืนยันว่ามันเป็นอยู่ตลอดแต่มันจะเป็นมากเป็นน้อยแล้วแต่เรื่องมันเนาะ
ธรรมดา
ธรรมดาเนี่ย ลุงไต้แกมาตลอดติดตามตลอด แกจะมารอจ้องอยู่เอาส้มโออยู่นั่นยังไม่ได้แกอยู่
นี่ ใช้ปุ๋ยอะไรใช้ปุ๋ยยูเรียหรือใช้อะไร
ปุ๋ยเหรอ ผมใส่ปุ๋ยคอกมากกว่านะ
โอ้ใช้ปุ๋ยคอก
นี่คอกงัวผมก็อยู่คุณน้ำอีก
แล้วถ่ายคอกวัวด้วย เบิ้งไอ้ถ่ายคอกวัวนะ
เฮ้ยวัวตรงนี้ไม่สายไปดูสวนนู่นสวนนู่น สวนผมตัวหุ่นวัวเอาไว้ฝุ่นหลายตัวเดียวไว้เป็นอย่างนี้สิดอก วัวเอาไว้พอกความอยู่หลาย วันนี้ก็ตักขี้วัวอยู่นู่นเลย ยังไม่ได้มา
เนี่ยสวนคุณเล่าอีก
ตอนสวนทดลองดูอีกไปนู่นยังเอาไปนู่น
เนี่ยสวนยางมีสวน นี่วัว
แมน วัวหามีเหาโตอยู่นี่พอดีเอาไป
อืม
บ้านนำ
ตายแล้ว นี่เป็นยังจึงตาย
ไปนู่นซะละ
จริงตัวนี้มันกินไม่สมบูรณ์ผมก็เก็บไว้เอาไปเบิร์ดมือเศร้าเอง
มันเป็นอะไรมันจึงตายนี่
จริงพ่อใหม่รากไม่ดี
ไม่ตาย
พ่อใหม่เฉยๆเฉยๆหรอก ต้นทั้งหมดมัน400 กว่า400 กว่าต้น
อืม
ทั้งสวนนู่นสวนนี่สวนนี่ ตัวนี้2 ปีกับ 3 เดือน
แล้วไอ้ปาล์มนั้นเก็บตัวกระเทยมีไหมกระเทยน่ะ
นี่2 ปี3 เดือนครับ
มีหมด
อ๋อ มีหมดทุกอย่าง
มีหมดทุกอย่างครบ แต่ปาล์มอย่าไปพูดถึงมัน ถ้าไม่ทำตัวนี้ไปไม่คิดถึงปาล์มหรอก ไม่ไหวเลย
เอ้า